สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทางเลขของแอดวันชัย
ครับผม
หลักสิบล่างค่ะ หลักสิบล่างนี่FC ใจดีของน้ำเสียส่งข้อมูลให้แต่ก่อนน้ำเสียก็ตามอาจารย์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่าเข้ามา35งวดแล้วหลักสิบล่างค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
แต่ว่าน้ำเสียก็เห็นนำเพิ่นอยู่เดะค่ะ แต่ว่าบ่เห็นฮอด35งวดค่ะ เห็นแบบว่า4-5งวดจั่งซี้มาค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ แม่นแต่ว่า
ค่ะ
FC เพิ่นอาจสิมีข้อมูลคือกัน
แม่น
ครับผม
เพิ่นก็ไปเบิ่งหลายที่ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
คลิปนี้น้ำเชียจะปล่อยหลักสิบล่างของแอดวันชัยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักสิบล่างค่ะ แต่ว่าเลขบนเพิ่นแม่นเนาะเฒ่า
โอ้สุดยอดเลยครับผม เห็นจริงครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ วิ่งกันสุดยอดเลย
เลขมันจะมี3สูตรเด้เฒ่า
โอ้สามสูตร ครับ
เพิ่นชนกันค่ะ คือจั่งแม่เลขล็อกจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แม่เลขล็อกบนผลตอบรับ FC นิยมเพิ่นนะค่ะท่านผู้ชมตอนนี้
แม่น
ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเห็นชัดเจนเลยเนาะครับตั้งแต่เอามาลงคลิปครับผม
เพิ่นดับขาดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมดับขาด
ครับ
น้ำเสียเอามาลง2งวดอันนี้เว้าไปถึงแม่เลขล็อกบนเนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
FC ถามมาหลายค่ะ เดี๋ยวแอดวันชัยหลักสิบล่างเดี๋ยวน้ำเสียลงให้เด้อค่ะ ลงวันนี้ค่ะ
ครับ
แม่เลขล็อกนี่ ถ้าใจเพิ่นบ่ไป6กับ7โค้งสุดท้ายนี่เฒ่า
ชัดเจนเลยเนาะ
เฮาถูกเลขค่ะ
ครับเต็มเต็มเลย <laughs>
น้ำเชียงวดแรกน้ำเชียบอกเก่ามาเชียเอาน้ำแม่เลขล็อกนั่นก็ได้ 9 96ค่ะท่านผู้ชม
96
งวดนี้แม่ว่า6กับ7เด้อน้ำเชียแม่หวั่นไหวอยู่ตอนนี้ น้ำเชียก็ไปนำแม่ค่ะท่านผู้ชม ทีมเลขล่อออกจากของลงประจำอยู่
ครับ8998
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็โอเคอยู่นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม5ตัวมาครบ3ตัวบนค่ะ6ตัวถ้าเลขดับมันชนกันหลายเนาะ
แม่น
ค่ะ6ตัวมาครบ3ตัวบนเผอิญแม่มาลง2งวด หาบหมด
หาเปิดครับผมเป็นเลขซ้ำกัน
ค่ะ
<laughs> เสียดายครับ
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาเดี๋ยวน้ำเสียจะไปตามแม่ให้เด้อค่ะ
ครับ
แจ้งข่าว FC โทรคุยกันแล้วค่ะ ปีนี้ยังบ่หลุดอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ2งวดแล้วแม่เลขล็อกบน น้ำเชี่ยเห็นน้ำเชี่ยก็เลยเว้าได้ค่ะท่านผู้ชม เห็นมานำเพิ่นค่ะคันน้ำเชี่ยบ่ค่อยมีข้อมูลก็เว้าไปบ่ได้ค่ะ
แม่น
เว้าไปบ่ถูกค่ะท่านผู้ชม แล้วก็
แอดวันชัยนี่ก็สุดยอดเนาะ
แม่น
ครับ
เลขมีสามตัวบน
แม่น แต่ว่าสามตัวนี่ท่านได้เนาะ
บ่ทันได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เอาเลขหลักสิบล่างเพิ่นไปก่อนเด้อค่ะคลิปนี้ค่ะ
ครับ ก็คือยืนหลักสิบไปก่อนครับผมหาหลักหน่วยแม่นมาครับ
ค่ะ แต่ว่าทีมงานหลักหน่วยเฮาหลุดดิเฒ่า แอดฝน
<laughs> 0 กับ 1
เออแอดฝนแล้วก็
ครับ แอดคุณพี่พร
คุณพี่พรแล้วก็
เส้นหมี่เนาะ
แอดเส้นหมี่
ครับผม
ค่ะ เพิ่นบ่มี8บ่มี7เลยเฒ่า
โอ้ <laughs> ครับ
ค่ะ เอาเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เพิ่นเดินมายาวเพิ่นก็อาจจะหลุดได้
ครับ
ค่ะ สู้ต่อสู้กันใหม่ FC ก็อย่าถิ่มอย่าป๋าน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะถือเลขก็อย่าลืมอุดหนุนครีมค่ะ
ครับ
ขอบคุณแนวทางแอดวันชัย ขอบคุณ FC ใจดีที่ส่งข้อมูลให้ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์วันชัย
ครับผม
งวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชียนำเสนอเลขหลักสิบล่างอาจารย์นะคะแต่ก่อนน้ำเชียนำเสนอเลขหลักสิบอาจารย์คือสองตัวเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นมีหลายสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่ง เดี๋ยวแอดวีเลขวิ่งสองตัวบนล่าง FC จำได้บ่ค่ะแซมตลอดกาลเป็น10งวดพุ่นเนาะเฒ่า
ครับ
เริ่มเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมเข้าแล้วค่ะ น้ำเชี่ยจะนำเสนอให้ FC อีกค่ะ แต่ว่าเลขติดบนอาจารย์เขาเด้
แม่น
แอดวีเนาะ
ครับเข้าต่อเนื่อง
ค่ะ ถิ่มบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมสำนักเก่าเฮาค่ะ เอาแอดวันชัย FC เพิ่นว่าเข้ามา35งวดแล้วค่ะ
นี่
แต่ว่าน้ำเชี่ยก็เห็นน้ำเพิ่น4-5งวดจังซี่
นี่ต้นฉบับ
นี่ค่ะ นี่งวดว่างหันเท่างวดว่างหัน5689เนาะ
ครับผม5689เข้า8ครับผม
นี่
เลขออก87หลัก10มา8
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาลองเบิ่งเพิ่นงวดนี่เลขนั่นเพิ่นก็แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมโอ้แม่นเนาะเฒ่า
แม่นเลขหลัก10หลักหน่วยบนสายบนนี่
พี่ ของแท้ท่านใดๆเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียกะถาเอาน้ำอาจารย์อยู่ท่านใดๆค่ะ
ครับ
สองงวดติดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขได้สามคู่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเบิ่นซื่อเนาะ
แม่น
ก็เบิ่นอีหลีเด้อหา
แม่น
นี่เลขล่างเพิ่นผันขึ้นบน
เดี๋ยวเพิ่นจะมาเรียนให้ที่ตัวเดียวคือเก่าบ่เลขล่างคือกันครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้หลักสิบเพิ่นได้
0134ครับผมครับ
0134
มีต้นฉบับนำเนาะเพิ่นส่งมาให้ FC ใจดี
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ0134 10ล่าง
ค่ะ อันนี้บ่แม่นว่าเพิ่งนำเสนอแล้วค่ะแอดวันชัยค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนละสูตรนำเชียนำเสนอเพิ่นมาเสนอนำเสนอแน่บ่ได้นำเสนอแน่เนาะ
ครับผม
เอาเถ่าก็จะให้เบิ่งอาจารย์พี่เฮาปล่อยไปเมื่อวานชุดเต็ม
ครับ
หนึ่งเดียว งวดวันที่1พฤศจิกา เข้าสำนักเดียว87
อาจารย์พี่แล้วครับผมว่างั้น
มันบ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เห็นอาจารย์เข้าผู้เดียวก็เลยเว้าไปเนาะค่ะ
ครับ
นอกนั้นเพิ่นสิไปขึ้นบนหมดแหม
แม่น
8998เข้าหลายอาจารย์ค่ะ เบิ่งกันนะเฒ่าเป็นตาติดตัวใด
ถ้าเบิ่งหลักสิบอยู่นี่ก็ติด
อยู่นี่
หนึ่งน้ำเชีย
1กับ4
ครับ จริงๆก็ติดหนึ่งถ้าอาจารย์เพิ่นหลักหน่วยเพิ่นแม่น
แต่ว่าเฒ่าเมื่อกี้เฮาลงคนบ้านเองไปข่อยก็ว่า16เด้ ข่อยก็ว่างาม
แม่นน้ำเชียเว้าอยู่16
ข่อยบ่ได้เบิ่งข้อมูลมาเด้ ข่อยก็ลืมนี่ เนี่ย16เพิ่นชนกันแล้วนี่
นี่เป็นเลขบ่ต้องกลับเลยครับผมนี่ถ้า16นี่1หลักสิบ
เอ้าเพิ่นว่างหลักถูกอีกนะเอ้า
แม่นตอนนี้1หลักสิบชนกันอยู่อาจารย์พี่กับแอดวันชัย
นี่ รอทีมงานเลขดับผ่านเลขดับที่เฒ่าอยู่นี่
แม่น
สายแข็งที่ค่ะท่านผู้ชมนี่คนบ้านเอง น้ำเชี่ยวเอามาเทียบให้ FC เบิ่งเด้อค่ะเนี่ย
แต่ว่า14นี่ บ่ได้แล้วถ้า อาจารย์คนมันเอง
อ๋อ
นี่ ครับ
14บ่ได้แล้ว
ได้16นี่น้ำเสียงามแล้ว
16งวดที่3บ่เฒ่า <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอา แล้วลองน้ำเสียฝันตกฝันว่าเห็นหมู่เก่าหรือว่ายังเก่าๆบ่ เลขสิออกตัวเก่า
ข่อยฝันแล้วเฒ่า ข่อยฝันแล้วข่อยฝันเห็นเฮียนนำอีแม่ ข่อยไปออกลูกฝาแฝด
อ๋อ
ข่อยไปเห็นอยู่เฮียนนำอีแม่เมื่อคืนนี่
น้ำเสียฝันว่าออกลูกฝาแฝด
ออกลูกฝาแฝดเป็นผู้หญิงพร้อม ไปออกอยู่เฮียนนำอีแม่
หมายเลขที่
บ้านเลขที่ 126 FC จำได้
แม่น126
ข่อยฝันแล้วเมื่อคืนนี่ข่อยลืมเว้าให้เจ้าฟังอุ้ยข่อยเว้าให้เจ้าฟังแล้วอยู่ในที่นอนพุ่นน่ะ
เอา ครับ
ข่อยฝันน้ำเชี่ยฝันว่าไปออกลูกเด้อค่ะท่านผู้ชม ออกลูกฝันว่าออกลูกฝาแฝด แต่ว่าไปขามโค้งแน่เด้อค่ะมื้อนี้
แม่นอยู่
ไปขามโค้งแน่บ้านเลขที่อีแม่126ค่ะ นี่
16ฝันแต่ต่องวดเลย
เอาคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะนำเสนอเลขของ
พอนาย
พ่อนายเพิ่นขั้นแขวเด้อค่ะเลขลางเนาะ
ครับผม
เพิ่นขั้นแขวหลายอีพ่อ นี่เท่า FC ถ่า
แม่เลขล็อกบนครับผมมาครบบนครับ
แน่นอนบ่
สุดยอดเลย
นี่เท่า
นี่ก็96
ดับเพิ่นนี่แม่ข่อยมักแม่
<laughs> ว้าตัวดับขาดพร้อมเนาะ
เดี๋ยวแอดวันชัยรอก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวน้ำเสียลงให้นี่ค่ะ
ครับ
ของแท้นี่คือกัน
ดีมาน้ำเชี่ยคุยกันบอกว่าเลขเพิ่นจะต้องออกบ่ออกข้างหน้าก็ออกข้างหลัง
โอ้ถูกแล้วไม่ต้องถามหา
มาเกี่ยวกันนี่
เนี่ย
87นี่โอ้เนาะ
ถูกแล้วไม่ต้องถามหาเนี่ย
ตกตัดเหรียญยังคุยกันอยู่
อันนี้ FC เพิ่นว่าเฝ้าลงให้แนะน้ำเสียแอดไปฝันยังบ่ทันมาเด้อค่ะ
ครับ
เฒ่าสองงวดติดแล้ว
เลขวิ่งมันสุดยอด
อันนี้ก็แต้มเดียวเนาะเฒ่า
ครับ
โอ้ยเสียดาย นี่พอจ้านายนี่ FC เพิ่นก็รอนี่เลขกำลังวันเพิ่นนี่เข้าดี
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว
ครับ
ตัวใดเฒ่า
หลักสิบล่างได้ครับพี่น้องแอดวันชัย
ค่ะ
0134ครับผม
เฒ่า
ครับ 0134
0134แต่ว่าไปส้นแม่ร้อยเอ็ดดิ
โอ้ที่น้ำเชียร์ลงคลิป
012
012ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมรอทีมงานเลขดับก่อนค่ะ
ครับ
รอทีมงานเลขดับค่ะ แต่ว่า FC ก็ได้เห็นเลขดับ คนบ้านเองอะดิเฒ่า
คนบ้านเองสุดยอดได้ครับผม
อันนี้บ่ทันหลุดนะคะคนบ้านเองค่ะห้าคู่ไปกลับเนาะ
ดับ ครับผม
ค่ะ อันนี้เว้าได้เด้อค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นทดลองมาตั้งแต่2 มกราแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ยังบ่หลุดค่ะ
เพิ่นเอามาลงไว้บางหันกัน
งวดแรกเนาะ
ผ่านเนาะครับผม
โอ้ยอาจารย์น่าจะให้ตั้งแต่โดนๆแล้ว น่าจะโทรบอกค่ะ คนบ้านเองค่ะ
ครับมันก็จะมีหลายสูตรเนาะ
พอ พ่อให้ FC ได้เทียบเบิ่งกับพอชลบุรีค่ะ
ครับ
อันนี้พูดถึงว่าทีมงานเลขดับ เลขมักไผมักมันเนาะค่ะท่านผู้ชม FC ที่บ่ถูกใจเลขดับ ให้ปล่อยผ่านเด้อค่ะ ผู้เพิ่นมักก็มีเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาหลักสิบล่างค่ะ รอทีมงานหลักหน่วยก่อนนะคะสำหรับเลข บน บ่แน่อาจจะมื้อนี้อาจจะได้เด้อค่ะท่านผู้ชม คันได้มื้อนี้น้ำเชี่ยก็จะไปลงให้มื้ออื่น
ครับ
เลขมี3โตเลขบนเพิ่นน่ะ
แม่นวิ่งกันครับผม
อ๋อดีเนาะเฒ่า
ง่ายๆเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs>
เปิด2งวดเลยค่ะ96กับ
ครับผม
98ค่ะแอดวันชัยค่ะเอาก็ติดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแม่เลขลอกน้ำเสียจะลงให้เด้อค่ะ พ่อจ่านาย
เลขกำลังวัน
ค่ะ
สุดยอดด้วยกัน
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุโขสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
FC ท่านใดที่เพิ่นหน้าหมองคำอยู่ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะสั่งครีมน้ำเชี่ยได้เด้อค่ะ เดี๋ยวกองมาเชียเพิ่นจะบอกเบอร์ไลน์ค่ะ
ครับผมเป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่ ID Line เด้อครับผม 0984740683 ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสบู่นี่เป็นจั่งไดเฒ่า
ครับหลังจากที่กลับมาเชียร์ครับพี่น้องเนาะหน้าหมองคำครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาเจอสบู่ตัวนี้ครับผมเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
ค่ะ FC จำได้บ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
FC เคยบอกน้ำเชี่ยว่า บอกเก่ามาเชียร์ทาแป้ง ซื้อครีมให้เพิ่นใช้แหน่
ครับ
น้ำเชีย แต่ว่า น้ำเชียก็ตอบ FC ไปว่า ให้เพิ่นซื้อครีมมาให้เพิ่นใช้อยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นบ่ใช้
แม่น
บัดนี้มาเจอตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมกับเซรั่ม
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยลองใช้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมคือ FC เห็นนี่ล่ะค่ะ
แม่นครับผมเปลี่ยนแปลงอีหลีเด้อครับผม
ค่ะ แต่ขนาดแม่เฒ่าหรือว่า แม่น้องพี่จังซี่พี่น้องจังซี่เพิ่นก็ท้วงค่ะท่านผู้ชมสำหรับเก่ามาเชียร์
ครับ
น้ำเชียเพิ่นก็ท้วงแต่ว่าน้ำเชียเป็นคนที่ว่ามีกะมีฝ้าค่ะ
ครับ
20 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชียก็เปลี่ยนไปเรื่อยครีมเนาะ
แม่น
ค่ะจนว่ามาเจอสบู่กับเซรั่มค่ะสบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอให้หน้าเฮาใสให้ฝ้าจางให้กระจางเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แม่นว่า ใช้อาทิตย์หนึ่งจะให้จางไปค่ะท่านผู้ชมต้องใช้เวลาค่ะ
ครับเจ้ามาเชียร์นี่ใส่ประมาณ
เนาะ
ช่วงก่อนสงกรานต์รอสงกรานต์ครับผม
ค่ะ
ก็3 4 5 เดือนแล้ว
ค่ะ
ครับดีมาเรื่อยๆเด้อครับผมครับ
ค่ะ บัดนี้เซรั่มนี่บัดนี้ค่ะท่านผู้ชมถ้า ต่อจากสบู่เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เช้าแลงค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงทาบางๆก็ได้ค่ะ เช้าแลงถ้า FC มีกันแดด ต่อจากเซรั่มเนาะ
แม่น
ค่ะหรือว่า FC จะ เอาแป้งตลับนี่ไปค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับกันแดดในตัวครับผม
ค่ะ กันแดดค่ะ สามอย่างนี่ใส่ดีนะคะท่านผู้ชมเข้ากันพร้อมค่ะ
ครับ
แป้งตลับนี่บ่ติดผ้าปิดจมูกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสามอย่างนี่ขายดีมากเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ
แม่น
แต่ว่าที่เก่ามาเชียเพิ่นขายเพิ่นตอบไลน์อยู่ค่ะน้ำเชียเป็นผู้แพ็คของค่ะ
ครับ
เพิ่นสิเห็นว่าสบู่1ก้อนเซรั่ม3สบู่1ก้อนเซรั่ม3ค่ะ
แม่น
ตอนนี้
ครับ
แต่ก่อนจะเป็นชุดยอดฮิตก็คือสบู่กับเซรั่มเพิ่นเอาไปทดลองค่ะพ่อเพิ่นถือเพิ่นก็สั่งสบู่1ก้อนเซรั่มนี่เพิ่นจะสั่ง3ขวด
แม่น
ค่ะ
ในไลน์นี่ครับผมก็มาแชร์ครับน้ำแชร์ก็ได้อ่านไลน์
ค่ะ
เพิ่นก็ ยอมรับเลยว่าครับผมว่าใช้ดีจริงครับผมใช้ดีจริงครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ ใส่ดีจริงค่ะท่านผู้ชม
หลาย แม่ FC เพิ่นโทรมาหรือว่าไลน์มาครับผม
ค่ะ
เปิดใจใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับพบการเปลี่ยนแปลงที่ใบหน้าได้ครับผมครับ
<laughs> ค่ะ เอา ลองใส่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมต้อนรับปีใหม่เพื่อหน้าจะได้สอหน้าสิได้ใสค่ะเชียก็ถือว่า
ครับ
ใสขึ้นอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมถึงว่าฝ้ากระน้ำเชียจะบ่ทันได้หมดค่ะ
แม่นครับ
มันก็จาง
แม่น
จางหลายเนาะเฒ่า
จางแล้วก็
ค่ะ
ดูมีน้ำมีนวลขึ้นครับผม
ค่ะ อันนี้บ่ให้หน้าเฮาแห้งบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวเด้อค่ะ ให้เต่งตึงค่ะ
ครับ
ถามจากแม่ FC หลายท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าใช้ดี ผู้ใช้บ่ถูกก็มีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใช้เด้อค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับ
ค่ะ เอาสามอย่างนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสามอย่างนี้ใช้ดีค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ